สวัสดีค่ะ ช่องแมงปอ Channel นะคะ วันนี้จะพามาชมต้นมะดันค่ะ ต้นมะดันอยู่ข้างหลังนะ เดี๋ยวพาไปชม ต้นมะดันนี้ลำต้นสูงประมาณ 5-10 เมตรนะคะ ใบจะเป็นแบบนี้เลยแหลมๆ เป็นพุ่มๆเนี่ยค่ะ ว่ากันว่าเป็นต้นไม้ที่ทนน้ำท่วมได้ดีนะคะ ค่ะดอกของมันเป็นแบบนี้ ติดผลในช่วงหน้าฝนนะคะ ฝนก็จะตกลงมาก็จะชะดอกชะใบของมัน ชะลูกที่ไม่สมบูรณ์นะคะ ให้ร่วงหล่นลงมากับพื้นแบบนี้ เห็นไหมคะ มันมีลูกที่ร่วงลงมาด้วย ลูกที่ไม่สมบูรณ์เห็นไหม มันมีลูกที่หล่นด้วยนะคะ ลูกใหญ่จะจับเปรียบเทียบให้ดู ระหว่างลูกใหญ่กับลูกเล็ก นี่เป็นแบบนี้เลยนะ เดี๋ยวจะเก็บลูกสดๆมาให้ดูด้วยนะคะ ทุกคนจะเห็นได้ชัดว่า มะดันนะคะ เอามาทำแบบดองและแบบแช่อิ่มได้เลยนะคะ ที่เราเห็นทั่วไปตามที่ร้านค้าที่ขายกันทั่วไปอะค่ะ เป็นผลไม้รถเข็นอะไรพวกเนี้ย ก็จะเอามาทำ เชื่อมกับดองนี่แหละค่ะ รสชาติมันก็จะเปรี้ยวเข็ดฟันมากเลย เปรี้ยวอร่อยนะคะสำหรับคนที่ง่วงนอนอ่ะ กินแล้วก็หายเลยนะคะ ตาสว่างกันเลยทีเดียว เป็นต้นไม้ที่ปลูกคู่กับคนไทยมายาวนานนะคะอันนี้ คนโบราณมักจะชอบปลูกต้นมะดัน เพราะว่าต้นมะดันนี้มัน มีประโยชน์ และสรรพคุณที่ดีมากเลยนะคะ เพราะว่ามันกินได้ทั้ง ใบ ทั้งดอก ทั้งต้น กิ่ง รากอะไรพวกนี้ค่ะ กินได้ทั้งลำต้นเลยค่ะ ว่าง่ายๆ ที่เขาเรียกว่าไก่ย่างไม้มะดัน ก็เอาไม้มะดันนี่แหละค่ะไปทำไก่ย่างไม้มะดัน ตอนนี้เป็นเวลาบ่าย 2 โมงนะคะ อากาศก็จะร้อนมาก เฮ้ยแมงปอก็ร้อนไปด้วยนะ จะ พามาดูลูกของมันนะคะ อันนี้ลูกเล็กหน่อยนะ เดี๋ยวจะเก็บมาให้ดูไม่รู้ว่าลูกใหญ่ค่ะ ใหญ่มากขนาดไหน เนี่ยค่ะ สูงๆเนี่ย เดี๋ยวเราจะเอาไม้เกี่ยว เก็บกันเนาะ เดี๋ยวค่อยๆดูนะคะ มันสูงอะค่ะ ตกลงมาแตกเลย เนี่ยค่ะ ผลของมันก็จะเป็นสีเขียวเข้มนะคะ มันจะออกมันๆอย่างเงี้ยค่ะ รูปทรงก็จะเป็นกลมๆ แล้วก็ปลายก็ยาวรีลงมาเงี้ยค่ะ อันนี้เราปลูกแบบธรรมชาติเหมือนกันนะคะ ต้นไม้ของแมงปอ Channel จะปลูกแบบธรรมชาติคือ จะให้มันขึ้นเองตามธรรมชาติเลยอะค่ะ ต้นมะดันถือว่าเป็นต้นไม้ที่ใช้กินเป็นอาหารเพื่อสุขภาพนะคะ มีวิตามินซีสูง แล้วก็มีประโยชน์และสรรพคุณมากมายนะคะ เดี๋ยวแมงปอจะใส่ไว้ใต้คลิปให้เพื่อนๆกดไปดูกันได้เลยนะคะ ประโยชน์และสรรพคุณของต้นมะดัน ต้นมะดันนี้แมงปอปลูกมาประมาณ 5 ปีค่ะ มันจะสูงใหญ่อย่างเงี้ย ตอนนี้กำลังออกดอกเชียช่วงหน้าฝน ก็จะออกดอกสะพรั่งสวยงามอย่างเงี้ยค่ะ ต้นลูกมะดัน เห็นไหม เปรี้ยวอร่อยถึงใจ อยู่ใต้ต้นมันเลยนะคะเนี่ย เห็นไหมคะ เดี๋ยวแมงปอ Channel จะต้องไปกินมะดันก่อนนะคะ คลิปนี้หวังว่าคงจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะคะ เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ